ย้อนกลับไปก่อนคุณผู้ชมจำได้ไหมฮะเรื่องขโมยเงินสามล้านสี่ที่ห้างแห่งหนึ่งแถวลาดพร้าวที่เขาบอกเขาซื้อขายคริปโตกันแล้วตอนนั้นเนี่ยเห็นบอกว่ามันมีเขาเรียกอะไรนะตอนที่มีการชิงเงินกันเม
อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นคือสามสิบมิยอเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มีภาพเก่าใช่ไหมแต่มันไม่มีวงจรปิดใช่ไหมเม
ใช่ค่ะ ก็เออมีวงจรปิดลักษณะของรถขับหนีออกจากทางด้านของของห้างใช่ค่ะ
เออเออเออ อ๋อของห้างของห้าง มีไหมเอ่ยเดี๋ยวลองเอาเพลงขึ้นมาซ้ำหน่อยนี่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สามล้านสี่ปรากฏว่าน่าจะเป็น
ใช่
เสือปุ่น
ใช่ เพราะตอนแรกเนี่ยหลังจากเกิดเหตุสามสิบมิถุนายน ถ้าจำกันได้ตอนแรกมีหมายจับทั้งหมด สี่ คน หนึ่ง กรกฎาคม แล้วก็จับกุมมาได้ ตอนนั้น สี่ คนนะคะ มีคุณเชอพัฒน์คุณนานา แล้วก็มีอีก สอง คนที่เป็นผู้ชายเนี่ยที่จับกุมมาได้ แล้วหลังจากนั้นก็จับออกหมายจับเพิ่มอีก ห้า ราย ใน ห้า รายนี้ก็จะรวมถึงเสือปุ่นกับคุณบอล ซึ่งวันนี้ถูกจับกุมตัวได้ สองคน
อ่ามีนาทีจับเสือปุ่นเสือปุ่นเนี่ยคือคนที่เคยติดคุกแล้วออกมาก็มาทำพวกรายการ
ใช่ค่ะ
YouTube ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าไหนดูนาทีจับเลยก็ได้ครับขอนาทีจับเลยเสือปุ่นมันจะมีภาพตอนที่ตำรวจอ่านหมายจับเสือปุ่นอ่านี่เปิดเสียงเลยครับ
ในบ้านใครไหมในบ้านมีใครไหม
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยในบ้านมีใครไหม
ไอ้ปน อันนี้ใคร อันนี้ใคร
และนี่คือนาทีล็อกตัวถูกไหมครับเมย์
ใช่
ล่าสุดนะฮะเมื่อตอนช่วงค่ำที่ผ่านมาตอนนี้เท่ากับว่ายังเหลือกี่คนเนี่ยครับเมย์
ยังเหลือหนึ่งคนคือในโบ้ค่ะ ซึ่งจริงๆเสือปุ่นให้การว่าสาเหตุที่ลงมือปล้นเพราะคิดว่าเป็นเงินเทาผู้เสียหายจะไม่กล้าแจ้งความนะคะ
อ้าว
เงินส่วนแบ่งที่ได้ไปหนึ่งล้านกว่าบาทเอาไปซื้อยาเสพติดมาเสพแล้วก็ตระเวนกินเที่ยวและย้ายที่พักหนีตำรวจไปเรื่อยๆค่ะ
ขอขอตัดภาพตอนเอาตัวมาชัดๆหน่อยฮะตัวที่โรงพักที่ตอนหิ้วตัวมาที่โรงพักเนี่ยนะฮะสืบสองใช่ไหมเออสืบนะสืบพญาไทแล้วก็ทางผู้กำกับสืบสองเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับพันตำรวจเอกสิทธิศักดิ์นาคมาศวันนี้หลังจากที่มีการเนี่ยเนี่ยเสือปุ่น หลังจากที่มีการล็อกตัวมาเรียบร้อยพันตำรวจเอกสิทธิศักดิ์เองนะฮะก็บอกเหมือนกันว่า คือเงินเนี่ยอย่างที่เมย์บอกล้านหนึ่งใช่ไหมเสือปุ่นได้ไปและเอาไปเที่ยวเหรอเมย์
เอาไปเที่ยวไปซื้อยาเสพติดตอนนี้เหลือแค่
อ้าว
สามพัน เองค่ะ
ฮะ
เสือปุ่นบอก
มันใช้ยังไงไวจังเลย
สองอาทิตย์
มันไม่ได้ซื้อแบรนด์เนมด้วยมันเล่นยาอย่างเดียวด้วยนะ
ค่ะ
นี่เดี๋ยวมีเสียงตำรวจด้วยนะฮะพันตำรวจเอกสิทธิศักดิ์ฮะที่ล็อกตัวเสือปุ่นมาแล้วที่ชิง อ่าสามล้านสี่
เทคนิคทางการสืบสวนนะครับ ก็ติดตามตัวมามาพักหนึ่งแล้วครับครับ
เขามีเห็นพฤติการเขาคือตระเวนไปเรื่อยๆอะครับ
ครับ ก็ขับรถวนไปเรื่อยๆครับครับ
เขาย้ายไปกี่ที่แล้วอะ
ไอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องไปตรวจสอบเรื่องอื่นประกอบครับเพราะ
เท่าที่เขาให้การเขาบอกว่าเงินยังเหลืออยู่ไหมครับ
เงินก็บอกว่าเบื้องเบื้องต้นก็ยังไม่ พูดเหมือนกับว่าใช้หมดแล้ว นะครับแต่ตรงนี้เขาก็พยายามไม่ไม่พูดอะไรครับ
ไม่ได้พูดเรื่องนี้เยอะเท่าไหร่
ครับ
เท่ากับเงินที่ส่วนที่เขาแบ่งไปเนี่ยก็น่าจะประมาณล้านกว่าบาทนะครับตอนนี้
อันนี้เดี๋ยวต้องไปซักรายละเอียดอีกทีหนึ่งเพราะเขายังไม่ได้
นี่และล่าสุดจับแล้วคือถ้าย้อนกลับไปในพวก YouTube ใช่ไหมเขาเคยติดคุกแล้วก็ชอบออกมาเล่าประวัติว่าในคุกมีอะไรไงแล้วก็ชอบมีคนตามสุดท้ายก็กลับไปอีกแล้วเนี่ยนะฮะ
อืม อ่า ค่ะ